พุกหลวม ให้นำพุกเก่าออก โดยนำแคลมก้ามปู หรือกิ๊บจับท่อออก แล้วใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูออก จากนั้นใช้ไม้ โดยนำมาเหลาให้ได้ขนาดที่จะสามารถใส่เข้าไปในรูแทนพุกได้ เมื่อเหลาไม้ได้ขนาดตามที่ต้องการแล้ว นำไม้ใส่เข้าในรู ใช้ค้อนตอกเข้าให้สุด จากนั้นตัดปลายไม้ที่เหลือออก แล้วใช้สกรูเกลียวปล่อย ใส่เข้าในแคลมก้ามปู หรือกิ๊บรัดท่อ จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วนำท่อใส่เข้าในแคลมก้ามปู โดยสามารถดันท่อเข้าได้เลย จากนั้นต่อสายยางเข้ากับปลายก๊อกน้ำ ต่อหัวฉีดเข้ากับสายยาง เสร็จแล้วก็สามารถเปิด หรือปิดน้ำ ใช้งานก๊อกน้ำและสายยางได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา พุกหลวม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ